สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ติดตามช่อง ม เนอร์สิทธิ์นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ ช่องทางของขอโทษนะครับปรับหมดแป๊บหนึ่งนะครับ ช่องทางของตัว Ko To Anfield นะครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากมี ผู้ติดตามนะครับว่าคอมเมนต์ว่าทำไมไม่พูดไทยให้เข้าใจไปเลยนะครับ ก็อาจจะลองดูนะครับ ก็ทีแรกก็ว่าจะพูดภาษาเหนือ แต่ว่า ก็ท่านผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดหรือว่าแคบไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะลองดูสัก คลิปหนึ่งนะครับ ว่าจะมีผลตอบรับยังไงบ้าง ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ให้กำลังใจกันก็ฝากด้วยนะครับ ก็หายไปหลายวันเลยนะครับ ก็วันนี้ กลับมาแล้วนะครับ ก็ไป ทำใจนะครับ <laughs> ก็หลังจากแพ้ฟูแล่มใช่ไหมครับ ก็ไปทำใจก็ขอบ่นนิดนึงนะครับ ก็จริงๆผมก็ดูอยู่นะครับ บอลมันไม่มีอะไรอ่ะ มันเป็นความผิดพลาดของนักเตะล้วนๆเลยนะครับ เหมือน ให้เขายิงอ่ะ ครับ ก็ไม่ขอตำหนิติเตียนแล้วกันเพราะว่ามันแพ้แค่2นัดเองนะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ก็แอบ จะได้ดีกว่านะครับ นิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีของสโมสรลิเวอร์พูลที่เราเชียร์นั่นเองนะครับ ก็คือข่าวในเรื่องของ King Egypt นะครับหรือว่า King of Egypt หรือว่า King of Anfield นะครับหรือว่าพี่โมของเราเองนะครับ ก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตอนนี้ สโมสรลิเวอร์พูลของเราเนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ย ได้ ตกลงเซ็นสัญญานะครับ ต่อสัญญาออกไปอีก2ปีนะครับ ซึ่ง จากเดิมเนี่ยอยู่ไปแล้ว8ปีต่อไปอีก2ปีก็จะเป็น10ปีนะครับเป็น10ปีนะครับ ซึ่งทางสื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยบอกว่าค่าเหนื่อยของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยจะอยู่ที่ 384,000 ปอนด์รวมโบนัสแล้วก็ประมาณ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็อยากรู้ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็นำประมาณสัก70กว่าบาทนะครับ ไปคูณดูนะครับ นี่ก็คือข่าวในเรื่องของการต่อสัญญาแล้วก็ค่าเหนื่อยเรื่องอื่นผมจะไม่ขอพูดมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับไฮไลท์ของการต่อสัญญาก็คือนี่ครับ นิดนึงนิดนึงนิดนึงยิ้มเลยนะครับพี่โมของเรา ดูตรงนี้ครับ นะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับนี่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  วงก่อนปั๊บแล้วค่อยซูมนะครับซูมดูหน่อย โอ้โห เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คืออะไรครับผม นาฬิกานะครับ Richard Mille RM 17 17-02นะครับรุ่น Limited Edition นะครับ ที่ ผลิตขึ้นจากเซรามิก PZP นะครับสีน้ำเงินและทองคำสีชมพูโอ้โหหนักประมาณ 18K นะครับขัดเงาแบบซาตินนะครับสำหรับโอกาสนี้โดยเฉพาะเลยนะครับที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ใส่นะครับ เขาบอกว่านาฬิกาเรือนเนี้ยเป็นเพียง1ใน30เรือนที่ทาง Richard Mille ผลิตขึ้น นะครับที่จำหน่ายเนี่ยมีอยู่แค่30เรือนเท่านั้นนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ และ มูลค่าทางการตลาดของนาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 950,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับโอ้โห โอ้โหปรบมือให้พี่โมหน่อยครับ ก็ค่าเหนื่อยขนาดนั้นเนาะก็รวยจริงนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับของจริงนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของการต่อสัญญานะครับต่อมานะครับมาดูเกร็ดที่ผมนำมาฝากก็คือสถิติของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตลอด 8 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีอะไรบ้างนะครับ แต่ฤดูกาล 2024-2025 นะยังไม่หมดลงนะครับฤดูกาลแรกนะครับ 17-18 เขาบอกว่าเก่งฤดูกาลเดียวนะครับ 44 ประตูนะครับฤดูกาลที่2นะครับ 18-19 นะครับ 27 ประตูฤดูกาลที่3นะครับ 19-20 นะครับ 23 ประตูนะครับฤดูกาล ที่4นะครับ 2020-21 นะครับ 31 ประตูฤดูกาลที่5นะครับ 2021-2022 นะ 31 ประตู ฤดูกาลที่6นะครับ 2022-2023 นะครับ 30 ประตูฤดูกาลที่7นะครับ 2023-2024 นะครับ 25 ประตูและฤดูกาลปัจจุบันยังไม่จบฤดูกาลนะครับ 2024-2025 เนี่ย 32 ประตูจะเห็นได้ว่า แต่ละฤดูกาลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ประตูนะครับโอ้โหแบบ สุดยอดนะครับตั้งแต่ผมเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี 2003-2004 นะครับยังไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้นะครับนี่ก็คือเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับอ่ะ แล้วก็ ขอนิดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของฟอร์มที่ตกลงไปเนาะก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ย4 นัดเนี่ยจะเห็นได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เล่นไม่ออกเลยส่วนตัวผมเองผมคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของ สัญญาด้วยอะไรด้วยซึ่ง เวลานักฟุตบอลเนี่ยมันมีความกังวล ในใจเนี่ยไม่ว่าอาชีพไหนเนาะมันจะทำงานไม่ออกมันจะ ทำงานหลักของมันเนี่ยไม่เต็มที่ นะครับมันจะทำงานหลักของตัวเองเนี่ยไม่เต็มที่มันจะไปพะวงกับเรื่องสัญญาเรื่อง นอกเรื่องอ่ะตอนเนี้ย เห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิ้ม แบบมีความสุขเลยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่โมเนี่ย นะครับ ได้แชมป์กับลิเวอร์พูลถ้วยอื่นๆอีกต่อจากนี้ไปอีก2 ปีให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็จะเชียร์โมซาลาห์ไปตลอดนะครับก็เป็นหนึ่งในไอคอนของลิเวอร์พูลสำหรับผมนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับและอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเนี่ย โมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยเล่นไม่ค่อยออกก็คือข่าวต่อไปนี้ครับที่ผมจะมาฝากนะครับ นี่แต่นี้มี2ข่าวอยู่ในรูปเดียวนะครับก็จะเป็นข่าวอีก1ข่าวเท่านั้นนะครับ ก็คือในเรื่องของนี่ครับพ่อหนุ่มคนนี้ครับ ขอซูมก่อนนะครับนี่ เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็คือแบ็คขวาของเรานั่นเองนะครับซึ่งจะเล่นฝั่งเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเป็นคนแอสซิสต์ คือ2คนเนี่ยเขาจะเล่น รู้ขารู้ใจครับแค่ เทนเนี่ยมันเหลือบเห็นโมซาลาห์วิ่งทางไหนเนี่ยมันก็รู้แล้วว่ามันจะ ออกน้ำหนักเท้าเท่าไหร่บอลไปถึงซาลาห์ ออกประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมว่าอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยเล่นออกโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยก็ 1นะครับเทนมันจะย้ายหรือไม่ย้ายนะ2เนี่ยเทนไม่อยู่ในสนามไม่มีใครที่จะเล่นเข้าขารู้ใจกับเขานะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนั่นเองนะครับและรูปนี้ก็คืออะไรครับที่ผมนำมาฝากก็คือ สื่อเนี่ยจับได้ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยนำหนังสือใส่กระเป๋ามาด้วยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่านะครับก็คือหนังสือ นี่โรเบโต ฟอร์มิโนที่เขียนถึงตอนที่เขาอยู่ลิเวอร์พูลและด้านในถุงนี้ครับถุงผ้าของเขาเนี่ย เป็นหนังสือของสตีเฟนเจอราร์ดกัปตันในตำนานของเรานั่นเองนะครับส่วนตัวผมเรื่องนี้คิดยังไงครับผมแตกออกมาเป็น3ประเด็นนะครับตามเพจตามอะไรบ้าง1เทน เอาแบบ ปนๆกันเนาะไม่เรียงแบบดีแบบ ไม่ดีนะครับก็คือ1ผมคิดว่าเทรนเนี่ย เอาไปอ่านเพื่อสร้างแรงบันดาลใจของตัวเองเพื่อที่จะเขียนหนังสือของตนเองหลังจากที่เขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วนี่ โอ้โห ปรบมือให้น้องมาหน่อย เพราะอะไรครับ เพราะว่า หาแนวทางในการเขียนหนังสือจะเขียนไปแล้วออกไปอยู่เรอัลมาดริดแล้วจะเขียนยังไงดีนะจะเขียนเหมือนพี่สองคนนี้ไหมนะครับเพราะสองคนนี้ครับต่างเขียนถึงการยกย่องนะครับภูมิอกภูมิใจที่ ช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเขาได้อยู่กับลิเวอร์พูลเฟอร์มิโน่เนี่ยประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนะครับได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ สอง คนที่อยู่ในเนี้ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปี 2005 ผมเนี่ยเชียร์ตี 2ตี 3นะครับโดนนำไป 3-0 นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าวันหลังนะครับ ในวันค่ำคืนแห่งวันนั้นนะครับ เขามีโอกาสที่จะย้ายไปประสบความสำเร็จกับทีมใหญ่แต่เจอหลาดไม่ไป นะครับเจอหลาดไม่ไป นะครับก็คือนี่แหละเห็นก็เอาไปอ่านนะครับนี่ประเด็นที่1ต่อมาประเด็นที่2คือ ประเด็นที่2ก็คือนะครับ เทน เอาไปอ่านเพื่อ ที่จะ อยากรู้ว่าสองคนเนี่ยคิดยังไงถึง อยู่กับลิเวอร์พูล ถึงจะเล่นให้ลิเวอร์พูลได้อย่างภาคภูมิใจต่อไปอันนี้ผมคิดในข้อดีนะครับก็คือเทนเนี่ยเอาสองคนเนี่ยไปดูหลักคิดดูวิธีคิดดูสิ่งต่างๆที่สองคนเนี่ยได้ระบายออกมาผ่าน ปลายปากกาหนังสือของตัวเองว่า อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วมันภูมิอกภูมิใจมันควรจะสร้างตำนานยังไงให้อยู่ตรงเนี้ยได้นานที่สุดนะครับนี่ผมคิดในข้อดีนะครับในเชิงเป็นหลักเป็นการเนาะก็ดูที่ว่าที่เจอราร์ดเนี่ยเขามีวิธีคิดหรือ ปฏิบัติตนอย่างไรที่อยู่กับลิเวอร์พูลอย่างยาวนานแม้จะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ตาม นะครับอยู่ด้วยเป็นตำนานและด้วยความภาคภูมิใจซึ่งเจอราร์ดเป็นไอดอลของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับในการที่ทำให้เขาเดินทางมาถึงทุกวันนี้ครับผมคิดว่าเขาสองคนต้องได้มีการปรึกษาพูดคุยกันแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะตัดสินยังไงตัดสินยังไงก็เคารพการตัดสินใจของน้องเขานะครับแต่ว่าผมคิดว่าการตัดสินใจเนี่ย ถ้าเทรนออกไปเนี่ยวันหนึ่งที่กลับมาในวันที่เขาอาจจะต้องเล่นบอลการกุศลเนี่ยผมเป็นห่วงว่าน้องจะมาเล่นด้วยความ ไม่สบายใจนะครับเหมือนใครบางคนไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่านะครับซึ่งไม่ได้มาเลยนะครับก็ไปหาเอาเองนะครับ และประเด็นที่3ก็คือ ประเด็นที่3ก็คือตลกตลกนะครับประเด็นที่3ก็คือเทรน เอาหนังสือ2คนเนี่ยไปอ่านตามข้อที่1และข้อที่2ที่ผมกล่าวมาแล้วไม่เกิดอะไรเลยกูย้ายดีกว่าแล้วก็เอาหนังสือมาคืนให้กับห้องสมุดของสโมสรนะครับ library ของสโมสรนะครับ อันนี้ก็ติดขำนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะก็เอาไปอ่านเพื่อที่จะเขียนหนังสือตัวเองข้อที่1ประเด็นที่1ที่ผมพูดไป2เอาไปอ่านเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจที่จะสร้างตนเองให้เป็นตำนานของลิเวอร์พูลต่อไป นะครับและ3ก็คืออ่านทั้ง2ข้อเพื่อสร้าง2ข้อจบแล้วไม่ได้ก็เลยเอามาคืนดีกว่านะครับ โอเคนะครับแล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับก็คือ FSG นะครับเสนอนี่ข่าวนะครับเป็นวงในเป็นข่าวที่เขาเล่าลือกันมาไม่ใช่วงในนะครับขอโทษเป็นข่าวที่เขา แว่วมาว่านะครับจริงไม่จริงไม่รู้นะครับก็คือ FSG หรือว่า Fenway Sport Group เนี่ยได้เสนอสัญญาครั้งสุดท้ายให้กับเทนหรือว่า TAA เนี่ยย่อนะครับ หรือชื่อเต็มก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับคนที่หลอกเตะมุมใส่บาร์เซโลนาเนี่ยสัญญาครั้งสุดท้ายของเขานะครับที่สโมสรเสนอให้ก็คือ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ขึ้นมาเท่าที่โมในระยะหนึ่งนะครับก็นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เทรนจะตัดสินใจแล้วนะครับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าเดิมประมาณ หลักหมื่นปอนด์หลายหมื่นปอนด์อยู่นะครับ โอเคต่อมานะครับก็เป็นเกร็ดข่าวที่นำมาฝากเล็กน้อยนะครับก็คือรูปของไรอันกราเฟนแบกนะครับเพิ่งจะมาเล่นดีฤดูกาลนี้แหละครับ และก็เอเย่นส่วนตัวของเขาเนี่ย หลังจากที่เทนมีข่าวโหมกับเรอัลมาดริดเอเย่นส่วนตัวของนักเตะเนี่ยหรือว่าไรอันกราเฟนแบกเนี่ย ก็ให้ออกมาให้ข่าวว่า เขาเนี่ยก็ปรารถนานะครับมีความประสงค์เจตจำนงที่จะให้ ไรอันกราเฟนแบกเนี่ยไปเล่นกับเรอัลมาดริดเหมือนกัน โอ้โห เอเย่นนะครับ ถามว่าเล่นฤดูกาลนี้เล่นดีไหมเล่นดีมากครับแต่เล่นดีเพียงฤดูกาลเดียวอยู่นะครับต้องรอดูอีกฤดูกาลหนึ่งก่อนนะใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มนะไม่ใช่ว่าเล่นดีแล้วจะย้ายนะครับ โอเคเนาะก็อันนี้ก็จริงไม่จริงก็ <coughs> ยังไม่ confirm นะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีความสนใจกับตัวไรอันกราเฟนแบกหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเอเย่นของเขาเนี่ยออกมาให้ข่าวซึ่งตัวนักเตะเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องของฝั่งขวาของลิเวอร์พูลแล้วกันก็คือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แล้วก็มีเล็กน้อยก็คือในเรื่องของตัวกองกลางของเราก็คือไรอันกราเฟนแบกนะครับก็สุดท้ายนี้ก็วันนี้ใช้ภาษาไทยในการ มาเล่าสู่เพื่อนๆคุณผู้ชมฟังนะครับผู้ติดตามฟังก็ ชอบยังไงนะครับก็ฝาก แสดงความเห็นนะครับติดตามกันมาได้นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกันมานะครับถ้า การแชร์ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับชอบในบทบาทแบบไหนนะครับภาษาเหนือหรือว่าภาษากลางนะครับก็ฝากแนะนำกันได้นะครับส่วนตัวแล้วได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีมาฝาก2เรื่องนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทั้งมนุษย์สิทธิ์แล้วก็ Go to Anfield สำหรับวันนี้สวัสดีครับ